ชาวราศีกัน ตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาจนถึงวันที่สามสิบมีนาคมนี้ชาวราศีกัน ท่านใดที่ ทำธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวโยงกับ คนที่อยู่ต่างประเทศ อันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจดาวรุ่งสำหรับชาวราศีกันที่ราคา ชาวราศีกันก็คือนั้นที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม จนถึงวันที่สิบหก ตุลาคมนะว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศี กันในช่วงนี้ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถานที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ connection ใหม่ๆเรื่องอะไรที่ต้องระวังนะว่ากันแบบนี้ชาวราศีกัน ท่านใดที่ อยากจะหาช่องทางการ ปล่อยบ้านขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดขายอพาร์ตเมนต์ขายรีสอร์ท อาจารย์เนี่ยสร้างเพจไว้นานแล้วเพจเทพที่ดินถ้าเกิดเข้าไปแล้วเห็นไอ้รูปไอ้คนเนี้ยเนี่ยก็สามารถที่จะ นำรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นรูป ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยของราคาเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาสนใจอ่ะเข้ามาดู แล้วสนใจตัดสินใจง่ายขึ้น อาจารย์สร้างเพจนี้มาก็ อยากจะ เป็นส่วนกลางเพื่อให้พวกเราได้ คนขายได้เจอกับคนซื้อโดยตรงไม่ต้องผ่านนายหน้าหรือใครอยากจะไปเป็นนายหน้าตัวแทนก็เข้าไปคุยกันในนั้น ว่ากันแบบนี้นะอ่ะว่ากันต่อเลยสำหรับชาวราศี ชาวราศีกันธุรกิจที่เป็นอะไรเกี่ยวกับธาตุน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือ ไม่ว่าจะเป็น ช่องทางเออเขาเรียกว่าอะไรวะ จะทางน้ำหรือว่าทางอากาศอะไรที่เกิดการขนส่ง นะในช่วงนี้สิบห้าวันนี้ขอให้ชาวราศีกัน ค่อยๆวางแผนดีๆนะเพราะชาวราศีนี้อาจารย์บอกเลยว่ามันกุ้มอกกุ้มใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเงิน เพราะฉะนั้นอาจจะมี นักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายนะที่รอเงินก้อนเพื่อจะ ได้มาหมุนอยู่ในระบบของธุรกิจไพ่พระฤาษีหมายความว่าเป็นเรื่องของความยาวเป็นความนานเป็นความอะไรที่แบบต้องรอคอยค่อนข้างนาน หรือชาวราศีกัน ถ้าเป็นเรื่องของคดีความ ก็อาจจะเกิดการต่อสู้เกิดความนานขึ้นไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเกี่ยวเรื่องของการหย่าการร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉ้อโกงกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีกัน มันมีจังหวะของมันอยู่ นะอย่างที่คนมหาเศรษฐีบอกกันหลายๆครั้งว่า ทำธุรกิจต้องมีความอดทน ทำธุรกิจต้องกล้าเสี่ยงแล้วที่สำคัญที่สุดบางคนอาจจะบอกว่าไม่หรือไม่เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้มันเป็นเรื่องของ timing ของชีวิต มันคือจังหวะ ถ้าเราสามารถ วางจังหวะได้ดี timing ได้ดี ทุกอย่างมันก็ออกมาดีอาจจะมีติดขัดบ้างแต่มันจะออกมาดีหลายหลายท่าน ทำธุรกิจเต็นท์รถ หลายหลายท่านทำธุรกิจ car care หรือบางท่านทำภัตตาคารอะไรพวกนี้ถามว่าดีไหมมันก็ได้แต่มันก็มีจังหวะของมันอยู่ นะ อาจารย์ก็เลย เอาไอ้เนี้ยขึ้นมานะหรือต่อไปอาจจะทำไปอีกสักช่องทางหนึ่ง ไม่ใช่ซ่องนะช่อง อีกสักช่องทางหนึ่งอ่ะใครเปิดเต็นท์รถอะไรอ่ะก็มาวางกันในนี้ก็ถือว่าได้ช่วยกันอาจารย์ก็ได้ช่วยลูกศิษย์ด้วยนะแล้วลูกศิษย์ก็มีหลายๆท่านสนับสนุนอาจารย์ ว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเรื่องของงานชาวราศี กันใครที่กำลัง อยากจะเปิดออฟฟิศอยากจะทำโรงงานหรือว่าอยากจะจัดใหม่อยากจะจัดฮวงจุ้ยใหม่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าขอให้ชาวราศีกัน อะไรที่มันสะดุดการเงินที่มันสะดุดลูกน้องมีปัญหาหรือว่าหุ้นส่วนมันมีปัญหากันอยู่ มันเหมือนจะเดินไปต่อได้แต่มันก็ติดมันก็ขัดอาจารย์อาจารย์เทพ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีกัน ลองดูซิว่ามุมไหนมันสกปรกมุมไหนที่มันดูรก มุมไหนที่มันรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดบ้านใหม่ จัดออฟฟิศใหม่ จัดสถานที่ทำงานใหม่ๆในช่วงนี้หมายความว่าเจ้าที่เจ้าทางถ้าเราทำแล้วมันออกมาดีออกมาถูกต้อง มันก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของอะไร การเงินให้มันดีขึ้น ลูกน้องที่มันทะเลาะกันอยู่ มันก็น่าจะมีอะไรที่มันดีขึ้น นะเอาแบบนี้เลยอาจารย์ว่าแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกันบางท่านอาจจะกำลังวางแผนในเรื่องของ ธุรกิจใหม่ๆทำงานประจำไปด้วย ทำธุรกิจทำค้าทำขายไปด้วย ทำคู่กันไปเลยอย่าทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งหลายหลายท่านมีความเชื่อว่าฉันซื้อบ้านแล้ว ตอนนี้เงินเดือนประมาณ เจ็ดแปด หมื่นมีความมั่นคงมากแต่อาจารย์มีอะไรจะบอก ซิตี้แบงค์ สมัยตอนที่อาจารย์เป็นนักดนตรีอาจารย์ก็จะมีเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าคนที่รู้จักหรือว่าลูกค้า เป็นผู้จัดการภูมิภาคเอเชียเงินเดือนต่อเดือน หลักล้านต่อเดือนสามเดือนได้โบนัสนี่ถามว่ารวยไหมคือโคตรรวย แต่ในทัศนคติของเขากลายเป็นว่าเขามาหาซื้อบ้านตามแถบชานเมือง ราคาที่มันถูกกว่าบ้านมือหนึ่งแล้วก็มารีโนเวทแต่ขอดูในเรื่องของโครงสร้างดีๆแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เทพกำลังจะบอกหมายความว่า ใครก็อยากได้บ้านมือหนึ่งใครก็อยากได้รถมือหนึ่งแต่ถ้าไอการที่เราได้ใช้ของมือสองแล้วใช้ได้ไม่ต่างกับมือหนึ่ง มันสามารถประหยัดเงินได้ไป สองถึงสาม ล้านอันนี้อาจารย์ถือว่าเกิดจากความชาญฉลาด นะเพราะหลายๆท่านมีค่านิยมว่าของใหม่ดีกว่าเปิดซิงดีกว่าอาจารย์ แต่ถ้า ค่านิยมของเรามันช่วยเราประหยัดเงินในกระเป๋าไปสัก สองถึงสาม ล้าน แล้วเอา สองถึงสาม ล้านเนี่ยเก็บไว้ ไปต่อยอดลงทุนอันนี้ดีกว่าที่ราคา นะอันนี้อาจารย์บอกแบบนี้เลยละกันเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศี ชาวราศีกันหลายๆท่านที่เป็นผู้ประกอบการ อาจจะมีการติดขัดหรือกำลังหมายความว่าเกิดการสะดุดอย่างมากทำไมไทยแบบนั้นอาจารย์ ไพ่เด็ดเดทขึ้นมาไพ่ความตายหมายความว่าชาวราศีกัน อาจจะมีความคิดนะประชุมกันละหรือว่าตึกตองดูแลเราอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจ ค่อนข้างมาก อาจจะยุบหน่วยงานบางหน่วยงานที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ นะอาจจะกำลังวางแผนบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะทำธุรกิจใหม่ในหัวมีแต่เรื่องการเรื่องงานสำหรับชาวราศีนี้นะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยชาวราศีกันกำลังครุ่นคิดกำลังวิเคราะห์ว่า จะเดินต่อไปยังไงดี จะปิดตัวนี้แล้วลองเปิดตัวใหม่ดูไหม เพื่อจะได้อยู่ในกระแสของโลก เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นไพ่ตึกถล่มนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุหมายความว่าชาวราศี กัน อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของอะไรที่ไม่คาดคิดมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ทำบ้านซ่อมบ้านซ่อมโรงงาน ปรับพื้นใหม่หรือถ้าเป็นเรื่องของยานพาหนะก็อาจจะเกิดในเรื่องของอะไรอุบัติเหตุที่ทำให้เราเสียเงินเสียทอง แต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพชาวราศีกันขอให้ระวังเรื่องของสุขภาพของคนในบ้าน โอ้อาจารย์เทพพ่อมึงตายคลิปนี้ทำไมออกมาอย่างนี้อาจารย์เทพอาจารย์เทพเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกันอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เตือนไว้ แล้วอาจารย์มีเคล็ดลับบางอย่าง คนที่เชื่อในศาสตร์ฮวงจุ้ยมีหลายๆคน ปรับฮวงจุ้ยแล้ว ก็ไม่ทำให้มันดี อาจารย์เจอนะบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านเนี่ยมีน้ำพุ มีน้ำอยู่หน้าบ้านถามว่าดีไหมน้ำคือโชคลาภน้ำคือการเงินแต่ถ้าเมื่อไหร่ให้น้ำเนี่ยมันนิ่งน้ำมันเน่าหรือว่ามันสกปรก อาจารย์กล้าบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยการเงินติดขัดแน่นอน บอกได้เลยว่าการเงินบ้านหลังนี้กำลังติดขัด นะแต่ถ้าคนที่มีความเชื่อในเรื่องฮวงจุ้ยถามว่าอาจารย์เชื่อไหมอาจารย์โคตรเชื่อ มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราตกแต่งบ้านมันไม่ต่างอะไรกับการที่เราแต่งเนื้อแต่งตัวมันไม่ต่างอะไรกับการที่เราดูรถยานพาหนะของเราให้ดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำว่าบ่อน้ำ หรือว่าบ่อน้ำพุ น้ำต้องเกิดการเคลื่อนไหวถึงจะเกิดโชคเกิดลาภ สิ่งที่อาจารย์จะแนะนำ อย่าให้ฮวงจุ้ยนะถ้าบ้านไหนมีความสุขอยู่แล้วการเงินดีอยู่แล้วไม่ต้องปรับถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยเลยก็แปลว่าในสิ่งที่เราทำมันถูกต้องการจัดของเรามันถูกโดยไม่รู้เหมือนถูกหวยกูก็ไม่รู้ว่ามันจะถูก ซื้อไปซื้อมาไอ้เฮียถูกหวยว่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอก อย่าให้ฮวงจุ้ยมาเป็นภาระ อย่าให้ฮวงจุ้ยมาเป็นผู้ควบคุมชีวิตเรา ถ้าคิด จำไว้ว่าถ้าเรามีบ่อน้ำหรือว่าเราเลี้ยงปลาไว้ถ้าปลาตายความหมายก็เปลี่ยนไปอีกจากดีก็อาจจะเป็นโชคร้าย เลี้ยงไม้น้ำถ้าไม้น้ำตายก็ความหมายก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกหมายความว่าถ้าจะทำทำแค่พอดีทำแค่ในบ้านก็ได้แต่ถ้ารวยหน่อยเราทำน้ำพุก็ได้ อยากจะเกิดโชคเกิดลาภนะถ้าเราจะเลี้ยงปลา คนจีนในสมัยก่อนเลี้ยงปลาทอง แล้วคนจีนในสมัยก่อนการสู้รบออกศึกก็ต้องใช้ม้าเป็นยานพาหนะ นะคนจีนก็มักจะเลี้ยงปลาทองไว้สีแดงได้ไหมสีแดงดี นะแล้วการที่เราเลี้ยงปลาทองไว้ในบ่อเนี่ย มันก็ทำให้เกิดในความหมายทำให้เกิดเกิดโชคเกิดลาภแล้วน้ำในบ่อที่เลี้ยงปลาทองอยู่เนี่ย เมื่อเราเลี้ยงปลาทองน้ำน้ำในบ่อเนี่ยมันก็จะถูกปลาทองกินพยาธิ เพราะฉะนั้นการที่จะต้องให้น้ำม้าที่มันสะอาดเพื่อสุขภาพของม้า มันก็เกิดส่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกันม้าไปดื่มก็ไม่มีพยาธิปลาทองกินพยาธิหมดแล้วในเรื่องของฮวงจุ้ยก็กลายเป็นว่าน้ำในบ่อนั้นทำให้เกิดโชคเกิดลาภแล้วสะอาดด้วย นะส่วนไอ้เรื่องของตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยวางไปเถอะ วางไปก่อนถ้าเรายังไม่รู้ แต่คนที่ควรจะ คนที่เกิดในธาตุไหนที่ควรจะ ทำเกี่ยวกับเรื่องบ่อปลานะอ่างปลาหรืออะไรก็แล้วแต่คนที่เกิดในนักกษัตริย์ดังนี้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่ามีอะไรบ้างมีคนที่เกิดในปีชวด มีคนที่เกิดในปีมะโรงคนที่เกิดในปีวอกธาตุน้ำเนี่ย นะน้ำจะส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภอาจารย์ว่าแค่นี้ ถ้าคิดจะ เลี้ยงปลา ขอให้ดูจริงๆขอให้ดูตัวเองว่าตัวเองมีเวลาขนาดไหนว่าความรัก ว่ากันถึงเรื่องความรักเพราะฉะนั้น ชาวราศีกันถ้าเป็นเรื่องความรักอาจารย์บอกเลยว่าความรักของชาวราศีนี้ อาจจะมีในเรื่องของการถูกหักหลัง อาจจะมีในเรื่องของอะไรการหลอกให้ไปลงทุน เนี่ย ด้วยความที่ว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนจิตใจดีเป็นคนเจ้าระเบียบเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่คิดเล็กไม่คิดน้อย อะไรที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นอะไรที่ทำให้ เขาเรียกว่า สภาพแวดล้อมมันดีขึ้นชาวราศีกันก็มักจะทำสิ่งนั้นแล้วชาวราศีกันในช่วงนี้ถามว่ามีเสน่ห์ไหมบางคนอาจจะถูกปฏิเสธอาจจะคุยกันมานานแล้ว แล้วอยู่ๆเขาก็หายไปไอ้อาจารย์เทพ ไอ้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 แฮร์รี่มันหายไปว่ะอาจารย์ อยู่ก็คุยกันอยู่ดีๆไอ้แฮร์รี่มันอาจจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียว มันอาจจะไปคุยกับอะไรมาเรีย มันอาจจะไปคุยกับ พอลล่าอ่ะก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าอาจจะมีในเรื่องการปฏิเสธเกิดขึ้นหรือชาวราศีกัน อยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่มีความพรั่งพร้อม เกี่ยวกับเรื่องฐานะทางการเงินเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งทำให้เขารู้สึกว่ากดดันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ต้องขอความช่วยเหลือเลยแล้วแต่มึงละกันให้ก็ให้ไม่ให้กูก็ไม่เอากูหากินเองเป็น ถ้าไปในรูปลักษณ์แบบนี้อาจารย์บอกเลยว่าดี นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกัน ในความรักมันก็อาจจะทุลักทุเล เรื่องของการงานก็อาจจะขลุกขลักอยู่บ้างนะแล้วถามว่าในคลิปนี้ไม่มีอะไรที่มันจะดีเลยเหรออาจารย์ อย่างที่อาจารย์บอก เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีเริ่มจากการทำความสะอาดบ้าน นะ เริ่มจากการปรับเล็กๆน้อยๆในบ้าน ให้มันดูดีถ้วยถังกะละมังหม้ออาจารย์บอกเลยว่าบ้านเศรษฐีไม่เก็บอะไรเยอะ เขาจะไม่เก็บหรอก ขวดพลาสติก ลังกระดาษต่างๆนะอะไรที่มันไม่ได้ส่งเสริมให้ภาพลักษณ์ในบ้านมันดีเขาจะไม่เก็บนี่คือบ้านเศรษฐีจริงๆนะอาจารย์เนี่ยมองปื๊ดเดียวรู้เลยว่าการเงินติดขัดไหมดูแค่หน้าบ้าน ดูแค่หน้าบ้าน นะเพราะนั้นใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะเชื่อในทางฮวงจุ้ยแล้ว อาจารย์บอกเลยว่า โรงงานที่ผลิต โปเตโต้ให้เรากินเนี่ยมีอีกหลายยี่ห้อ อาจารย์ขึ้นดูเลยเห็นเลย มันจะมีลักษณะของสัญลักษณ์ของอินหยางหรือว่าหยินหยางอยู่ข้างบนเลยเพดาน นะเป็นทางเดินระหว่างให้พนักงานเดินเข้าเดินออก ถ้าคนรวยขนาดนั้นมหาเศรษฐีขนาดนั้นเชื่อ ถ้าเราเชื่อแล้วไม่เป็นภาระ ตัวเองก็เชื่อไปเถอะ นะ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้ก็หมายความว่าเรื่องงานเรื่องการอาจจะทำให้ชาวราศีกันห่างเหินกันนะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาเพราะเราก็ยุ่ง เขาก็ยุ่งนะความห่างเหินในเรื่องของเวลาก็จะมีผลกับชีวิต นะอาจารย์ลืมบอกเลยไอ้ห่าเอ้ย ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพก็สามารถที่จะแอดไลน์ ด้วยเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดนะค่าครูหรือว่ารายละเอียดต่างๆจะอยู่ใต้ ใต้คลิปนี้แล้วท่านใดอยากจะรู้ว่าตัวเองอ่ะทำไมชีวิตมันติดขัดเหลือเกินจานการเงินติดขัดทำอะไรมันติดไปหมดเลยมีปัญหาเต็มไปหมด เราอาจจะทำอะไรที่มันไม่ได้เป็นแนวเดียวกับโชคชะตาของเราหรือว่าในช่วงที่เราเกิดนะเพราะฉะนั้นมันก็มี อาจารย์ก็จะทำในเรื่องของอะไรคำนวณในเรื่องของ ธาตุนะส่งวันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์ไม่มีค่าใช้จ่าย นะแล้วเราก็ไปลองศึกษาดูซิว่าอาจารย์หนูเกิดเป็นคนธาตุน้ำหนูควรจะทำธุรกิจทำมาหากินทางไหนดีจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมแล้วยูทูบเบอร์จะทำเกี่ยวกับอะไรดีการเกษตรได้ไหมอาจารย์ถ้าธาตุน้ำ หรือว่าธาตุไม้ได้หรือเปล่าอาจารย์เพราะฉะนั้นในเรื่องของการหาธาตุต่างๆอาจารย์ไม่มี คิดค่าครูค่าอะไรทั้งสิ้นส่วนในเรื่องของท่านใดอยากจะดูฮวงจุ้ยหรือว่าจะให้ออกแบบโลโก้ก็จะอยู่ด้านล่างนี้มีรายละเอียดชัดเจน เอ้าอาจารย์ว่ากันเท่านี้ละกัน เรื่องการเจ็บการป่วยดูแลในเรื่องของคนในบ้านของเราให้ดี เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปไพ่สองใบ นะ แล้วนี่ก็ใกล้ เข้าหน้าร้อนแล้ว ฝนตกมาหาหนึ่งก็ถือว่าฝุ่นฝนก็ จางไปบ้าง โอ้โหทำไมมันขึ้นแต่อย่างนี้วะไพ่ชุดนี้ ก็แปลว่ามันก็มีจังหวะหนึ่งอ่ะแต่ก็ไม่ได้แย่เสมอไป ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของอะไรถ้าเป็นเรื่องงานก็หมายความว่าขอให้ชาวราศีกันใช้ความอดทน อาจจะมีใครที่อิจฉาริษยาเราอยู่หรืออาจจะมีใครที่ไม่หวังดีกับเรา อาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนนะเรื่องของคู่ค้าต่างๆส่วนในเรื่องถ้าเป็นเรื่องความรักหมายความว่าความรักในครั้งนี้อาจจะ ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดอาจจะมีอะไรอยู่เบื้องหลัง อาจจะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะเราคิดว่าโอ้โหรวยมหาศาลเลยว่ะแต่สุดท้ายเขาอาจจะกลวงอยู่ด้านในก็ได้นะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ระวังเรื่องของ ภาพลักษณ์ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้จาก ภาพลักษณ์ อ่ะแค่นี้ละกันที่รักขาหลังจากนี้อาจารย์ก็ บอกบุญกันก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปขยายความเกี่ยวกับเรื่องของ กระเป๋าสตางค์นะ <coughs> มีหลายๆท่านกระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นแรกรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย พิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ช่วยในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของงานเรื่องของการทำธุรกิจเกิดความปังเกิดความเฮง อยากจะร่วมบุญอยากจะทำการกุศลอยากจะช่วยเหลือผู้คนนะเมื่อเรามีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็อยากจะ ให้คนอื่นหรือว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมีชีวิตที่ดีขึ้น ถึงจะเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด ผลดีกับโลกใบนี้เพราะฉะนั้นท่านใด อยากจะร่วมบุญทำเกี่ยวกับเรื่องของรถวีลแชร์วันจันทร์นี้อาจารย์จะเอารถไป ทำบุญแล้วนะถือว่าพวกเราได้ทำการกุศลร่วมกันได้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ต้องไปสนใจว่าคนที่จะได้รับเฮ้ยฉันเป็นพุทธแล้วฉันจะต้องไปช่วยชาวมุสลิมหรือเปล่าไม่ต้องอย่าคิดอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้พวกเราเป็นคนใจคับใจแคบเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดหยุมหยิม นะอันเนี้ยพี่น้องเราอาจจะเป็นชาวมุสลิมอาจจะเป็นคริสเตียนอาจจะเป็นชาวฮินดูเป็นซิกอะไรก็แล้วแต่ หนึ่งสองศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหกห้าชื่ออาจารย์ไรสุพิชยานะถ้าอาจารย์เทพมึงโกงเอาไปซื้อบ้านมึงไปแดกเอาไปแดกเนี่ยก็ ล็อกแม่งเข้าคุกไปเลย ตามนี้นะทำบุญไม่จำเป็นที่จะต้องทำรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จะทำกับอาจารย์ก็ได้หรือว่าจะไปทำกับอาจารย์คนอื่นหรือว่าจะส่งไปวัดจะทำบุญเกี่ยวกับสถานพยาบาลได้หมด หลังจากนี้ ขายกระเป๋านะ เอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์ มันคือเรื่องของความเชื่อ แล้วความเชื่อนี้มันก็ถูกส่งต่อมาเป็นหลายร้อยปีแล้วสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วก็คนจีน เราก็ได้อิทธิพลจากความเชื่อของคนจีนไหลเข้ามาในบ้านเรา ตอนที่อาจารย์เรียนเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ย อาจารย์ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่สิ่งที่ได้ เรียนมาได้รู้มาคนไทยก็ไหลมาตามลุ่มแม่น้ำจีนแล้วมันก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวนะค่อยๆรวมผู้คนเป็นชุมชนแล้วก็เริ่มทำ เกษตรกรรมแล้วก็ไหลมาจนเป็นแผ่นดินไทยเพราะสมัยก่อน แผ่นดินไทยค่อนข้างใหญ่มากวัฒนธรรมที่ส่งต่อกันมาจากอินเดียส่งต่อมาจาก ชาวจีนแต่จีนเนี่ยจะมีอิทธิพลกับคนไทยเพราะฉะนั้นคำว่าประเทศไทยเต็มไปหมดมีทั้งแขกมีทั้งคริสต์มีเต็มไปหมดอ่ะอาจารย์ก็เลยคิดว่านี่คือมัน มันคือความงดงามมันคือความลงตัวของคำว่า ชนชาติไทยนะเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์เกี่ยวอะไรด้วยอาจารย์ อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ บอกได้เลยว่า ความเชื่อ มันทำให้คนเกิด การเปลี่ยนแปลงทางความคิดเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการกระทำหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการกระทำผลลัพธ์ที่ตามมามันก็ย่อมเกิดการ เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น แค่เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แล้วทำให้ชีวิตรวยขึ้นจริงๆอาจารย์มันช่วยไปขยายในเรื่องของจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นทำไมอาจารย์เทพทำไมมึงไม่ขายใบร้อยยี่สิบ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับรุ่นพรีเมียม ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะสามารถตัดสินใจซื้อของดีๆให้กับตัวเอง นะนี่คือความ ต้องใช้ความกล้าค่อนข้างมาก อันนี้คือรุ่นพรีเมียมแล้วรุ่นคลาสสิกล่ะอาจารย์รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิกแล้วทำไมต้องเชื่อมืออาจารย์เทพ หนังสือเล่มนี้บอกว่ายังไง ถ้าอยากประหยัดให้ซื้อของแพง ถ้าใบละร้อยยี่สิบใบละร้อยเก้าเก้าใช้แล้วรวยแม่งมันรวยทั้งโลกนะเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่กระเป๋าชอบ นะเงินชอบสถานที่อยู่ดีๆเขาถึงเปรียบกระเป๋าสตางค์เหมือนกับสถานที่อยู่อาศัย เปรียบเสมือนโรงแรมแล้วถ้าวันนี้เราอยากจะให้คนที่เรารัก หาเงินเก่งขึ้นเฮงมากขึ้น ให้ซื้อกระเป๋า สวยๆให้กับคนที่เรารักเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้ คนที่เรารักจะหาเงินเก่งขึ้นแล้วคุณจะพบว่า แค่กระเป๋าสตางค์หนึ่งใบ ก็สามารถพลิกฐานะทางการเงินของคุณแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวเขากล้าเขียนขนาดนี้ถ้าอยากอ่านอันนี้อ่านไปแล้วนะเปลี่ยนกระเป๋าอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนในพริบตาเงินก็เหมือนคนนะไม่ชอบกระเป๋าที่อ้วนอัปลักษณ์ จงปฏิบัติเงินอย่างสุภาพแล้วมันจะหาทางกลับ มาหาคุณเอง เพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์อยากอยู่ในสถานที่ดีๆเงินทองจำไว้เถอะว่าโลกใบนี้ไม่มีทางที่จะปราศจาก ธนบัตรไปได้เพราะมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ถึงแม้ว่าความสะดวกสบายในสมัยนี้ยุคนี้จะเกิดการสแกนอะไรก็แล้วแต่ ไอ้ไข่นะก่อนที่จะ เออ อ้าว สามตัวนะไข่นะ ไข่ช่วยกันมาหากินหน่อยไข่ สามตัวจากไอ้เจ้าไข่ อ้าวโบอีก มาแล้วนะสองตัว เหลืออีกหนึ่งตัวแผบหนึ่ง มีหลายๆท่านก็ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยกันสี่ซ้าห้างวดติดอยู่ที่ ดวงใครดวงมันเดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนแล้วจะไม่เอาเหรียญเข้าไปใส่หกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ดจากไอ้เจ้าไข่ จะไม่เอาเหรียญเข้าไปแล้วเพราะว่าแกะยาก เนี่ยสรุปแล้วมันเกิดจาก การที่อาจารย์ทำอะไรไม่ถูกต้องมันก็เลย มันก็เลยแกะยากชีวิตคนเราก็เหมือนกันถ้าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง มันก็จะเกิดการติดขัดมันก็จะไม่เกิดการ เอ่อเคลื่อนไหวในเนื้อแดดเดียวคุณทองขาว ราคาโลละหกร้อยเก้าสิบบาทโทรไปตามรายละเอียดตามนี้ แล้วก็ ไปกันต่อกับหน่อไม้คัดพิเศษคุณแสงตะวัน ร้านสตาร์ชาบูปิ้งย่างจากหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทตอนนี้โปรโมชั่นโคตรกระหึ่มจรัญสนิทวงหกสิบเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอาจารย์บอกอร่อยอาจารย์ไปกินมาแล้วเลิศเหมือนได้กินของฟรีแล้วของดีด้วย ทำป้ายโฆษณาครบวงจรกับ ร้านชมรัตทำโฆษณา ท่านใดอยากจะทำตาสองชั้นก็คุณหมอทิติการ รายละเอียดก็ตามด้านบนนี้ที่โฆษณาด้านหลังเนี่ยอาจารย์ไม่ได้คิดจะตุ้งสตังค์กับใครนะไม่ได้คิดเลย เหรียญดวงพิชัยสงครามนะแก้เรื่องของอะไรปีชงต่างๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ท่านใดอยากจะฟื้นฟูสภาพรถภายในให้มันดีขึ้นก็โทรไปหาน้องตั้มของเราอาจารย์ไปทำมาแล้วมันไม่ค่อยคิดตังค์หรอกแต่ก็ต้องให้เขาเพราะเขามีต้นทุนนะโทรไปตามรายละเอียดนี้ แล้วถ้าท่านใดอยากจะกินไก่ที่มันอร่อยก็คือไก่ทอดสี่กุมาร ซี เค ชิ้นละหกสิบบาทนะอันนี้อาจารย์ทำมาให้ลูกๆเพื่อให้เด็กๆมันได้มีกิจกรรมให้มันได้มีไอเดียออกไอเดียอะไรกันไม่งั้นมันก็จะดูโทรศัพท์มือถือกันทั้งวันทั้งคืน นะ ซี เค ไก่ทอดชิ้นละหกสิบค่ะชิ้นละหกสิบค่ะปิดท้ายกันด้วย เทพที่ดินท่านใดอยากจะขายที่ขายบ้านขายคอนโดขายรีสอร์ท ร้านอาหารจะเซ้งจะอะไรก็แล้วแต่เข้าไปที่พิมพ์เข้าไปที่เพจ เทพที่ดินถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้พวกเราก็เอารายละเอียด ลงไปช่องทางการติดต่อสำคัญอาจารย์บอกเคล็ดลับเลยช่องทางการติดต่อต่อติดต่อได้ยังไงราคาที่ทำให้เขาสามารถตัดสินใจได้เดี๋ยวนั้น อันนี้สำคัญที่สุด อ่ะแค่นี้ละกันที่ราคา ซี เค ไก่ทอดชิ้นละหกสิบค่ะชิ้นละหกสิบค่ะชิ้นละหกสิบค่ะ